สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะ กับหัวข้อของเราก็คือ มิตรภาพใหม่ๆเนาะที่จะได้เจอที่คุณจะได้พบได้เจอ เรามาดูกันดีกว่าลักษณะนะคะ หรือไพ่อยากจะสื่อสารบอกอะไรนะคะ มิตรภาพ ใหม่ๆที่คุณจะได้เจอนะคะ ขอไพ่ห้าใบค่ะ ขอไพ่ห้าใบกับมิตรภาพใหม่ๆ ที่ คุณคนที่เข้ามาชมวิดีโอนี้จะได้พบเจอค่ะ มิตรภาพใหม่ๆ อาจจะเป็นมิตรภาพใหม่ ที่ เป็นคนเก่าก็ได้นะคะ คนที่อาจจะเคยเลิกคบเลิกคุย ความสัมพันธ์จบสิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปต่อไม่ได้ นะคะ หรือเป็นคนที่บางทีเราอาจจะ ลืมกันไปอะค่ะเนาะลืมกันไปไม่ค่อยได้สนใจใส่ใจอะไรกันมากนักอะค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่านะคะ มิตรภาพเก่าๆอะค่ะ นะหรือมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ น่าจะเป็นคนที่มีลักษณะที่ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ เป็นคนที่ดูสันโดษโดดเดี่ยวเดียวดาย นะคะเขาอาจจะชอบแบบนั้นนะคะ เนาะหรือเป็นคนที่เขาอาจจะไม่ค่อยได้สุงสิงหรือว่าไม่ได้มีเพื่อนกลุ่มใหญ่อะไรนักอะนะคะ คนคนนี้ อาจจะชอบนอนดึกนะคะ ชอบนอนดึก เป็นคนที่เหมือน เอ่อดูเป็นคนไม่ค่อยได้สนใจอะไรรอบข้างเท่าไหร่อะค่ะ นะเขาอาจจะมีโลกของเขา นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนาะถ้าได้พูดได้คุยก็เป็นคนหนึ่งเลยที่ ทำให้คุณมีชีวิตชีวาไปด้วยได้ หรือคุณจะรู้สึก พอพอมารวมตัวกันมาเจอกัน คนคนนี้นะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับราศีกันย์ อาจจะเป็นคนธาตุลมได้นะคะ เมถุนตุลกุม เป็นคนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับราศีสิงห์ เป็นคนที่ อาจจะดูมีความเป็นเด็กอะนะคะ มีความเป็นเด็ก แล้วก็ คือถ้าเกิดได้พบได้เจอเนาะ เขาก็น่าจะมีรูปลักษณ์ลักษณะนะคะ รูปร่าง หน้าตาที่มีเสน่ห์ต่อผู้คนรอบข้าง ผู้คนเห็นแล้วก็เอ็นดูนะคะ แม้แต่ตัวคุณเองนะ เขาก็จะทำให้รู้สึกเหมือน รู้สึกสดชื่นสดใสนะคะ รู้สึกมีชีวิตชีวา ดูเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ ในขณะเดียวกันเนาะ ก็มิตรภาพเนาะเราก็อาจจะไม่ได้จำกัดคนน่ะนะคะ คุณก็อาจจะพบเจอผู้คนที่มากมายหลากหลาย อาจจะเป็นคนที่มีความ เอ่อ อาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ หรือว่า มีความ มีความเป็นแม่ มีความเอาอกเอาใจเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ใจละเอียดละออ เข้าใจผู้คนรอบข้าง นะ เป็นคนที่เหมือน มีความหนักแน่นมั่นคง นะคะ พร้อมที่จะเกื้อกูลช่วยเหลือผู้คน เนาะ คนคนนี้นะคะ เป็นไปได้คุณอาจจะได้เจอมิตรภาพที่เขากำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วยก็ได้นะคะ กำลังตั้งครรภ์ มีความเป็นแม่เนาะ เป็นแม่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จริงๆหลากหลายเลยนะ อาจจะเจอทั้งเด็ก วัยกลางคนไปจนถึงผู้สูงอายุนะคะ อืม นะคะ ก็ทีเนี้ยบางที การพบเจอเนี่ย นะ คุณอาจจะได้เจอคนที่เข้ามาแล้วเติมเต็มหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเติมเต็มให้มีชีวิตชีวามากขึ้น นะคะ ทำให้รู้สึกเหมือนมีที่ปรึกษาค่ะ มีที่ปรึกษา มีคนที่เข้ามาแล้วดู ใส่ใจเรานะคะ ใส่ใจ ถามไถ่ นะคะ มีความเป็นห่วงเป็นใย เป็นคนที่อบอ้อมอารีอะค่ะ เอื้อเฟื้อ เนาะ แล้วก็หลากหลายอย่างที่บอกไป ตลอดจนการพบเจอคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงด้วยนะคะ เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆ มิตรภาพนะคะ ห้าใบ ที่คุณนะคะ มีโอกาสจะได้พบเจอซึ่งแน่นอนหลากหลายค่ะ หลากหลายบุคลิกลักษณะ นะคะ